ผู้ว่าสุรินทร์กลับลำถอนตัวนำร่องปลดโควิดเป็นโรคประจำถิ่นเผยผู้ป่วยยังเกินมาตรฐานจากกรณีที่ผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์เผยข้อมูลเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาจะเป็นจังหวัดนำร่องโควิด -19 ประจำถิ่นเริ่มวันที่ 1 เมษายนนี้พร้อมกับมีการผุดไอเดีย Welcome the Home โดยให้ผู้คนได้เข้ามาในจังหวัดได้มีการดื่มน้ำต้มสมุนไพรใส่กระชายทุกเช้า 3 วัน เย็น 3 วัน วันละประมาณ 100 ถึง 150 ซีซีพร้อมกับการทานฟ้าทะลายโจรเช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดไปจนถึงเทศกาลสงกรานต์ล่าสุดวันนี้ทางด้านของนายสุวพงศ์กิติภักดิ์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เปิดเผยว่าเนื่องจากมีประชาชนส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 จำนวนมากซึ่งวัคซีนเข็ม 3 นี้ถ้าติดเชื้อแล้วก็จะไม่เป็นผู้ป่วยสีส้มหรือสีแดงและอัตราการครองเตียงผู้ป่วยเกินเกณฑ์มาตรฐานไปมากขอรอดูหลังสงกรานต์อีกทีตอนนี้ขอถอนตัวจากการเป็นพื้นที่นำร่องปลดโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นออกไปก่อนเพราะยังมีความเสี่ยงอีกทั้งใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงเพื่อประเมินผู้เข้ามายังจังหวัดสุรินทร์จะมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่